ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาพภูมิอากาศฝนฟ้าอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัย ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากสีแดงนะครับ คือ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไป แม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา และจังหวัดน่านนะครับผม อยู่ทางภาคเหนือตอนบนครับ สำหรับพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ประจำวันนี้ ส่วนพื้นที่สีเหลืองคือบริเวณที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดหนองคาย อุดรธานี จังหวัดสกลนคร จังหวัดบึงกาฬ นครพนม จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม ส่วนที่อื่นๆนั้นค่อนข้างที่จะมีฝนตกเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ สำหรับประเทศไทยวันนี้ โดยสภาพอากาศฝนฟ้าอากาศวันนี้ของประเทศไทยก็จะยังได้รับอิทธิพลบางส่วนนะครับ อยู่ทางภาคเหนือตอนตอนบนครับผม ที่ได้รับอิทธิพลจากพายุดีเพรสชันยางินะครับ ที่อ่อนกำลังลง เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ สิบ กันยายน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนของประเทศไทย และอ่าวไทยตอนบนนะครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ สิบ กันยายน ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบ กันยายน ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ของทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และกรุงเทพมหานครกันครับผม สำหรับภาคกลางวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และสุพรรณบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบ กันยายนของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่ง อ่าวไทยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน วันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครได้มีการพยากรณ์ล่วงหน้าไว้ว่าวัน วันที่ สิบเอ็ด กันยายนจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับผม สำหรับการคาดการณ์ฝน ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของกรุงเทพมหานคร คือตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของวันที่ สิบ กันยายน จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ได้มีการคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครไม่มีฝนตก ไม่มีพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ แต่คาดการณ์ว่าจะมีบริเวณที่มีฝนตกปานกลางอยู่แถวเขตพระนคร ดุสิต หนองจอก บางเขน บางกะปิ มีนบุรี พญาไท ห้วยขวาง ตลิ่งชัน บางพลัด ดินแดง บึงกุ่ม เขตบางซื่อ เขตจตุจักร ดอนเมือง ราชเทวี เขตลาดพร้าว เขตสายไหม เขตคันนายาว เขตสะพานสูง เขตวังทองหลาง เขตคลองสามวา เขตทวีวัฒนานะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศช่วงเช้า แบบสั้นก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เรามาพบกันใหม่ในคลิป หน้าในช่วงสายของทุกวันครับผม จะเป็นช่วงที่มีรายละเอียด ของ ทางภาคเหนือและภาคอีสานกันนะครับผม ตลอดทั้งเคาะโมเดลฝนเป็นรายชั่วโมง ประจำวัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ